สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Knights Chronicle นะครับ วันที่นะครับ วันนี้วันที่เอ่อสิบแปด นะครับ เดือนหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวเกมเขาอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวละครใหม่ตัวนี้ชื่อโมโมะนะ เอ่อผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะดีนะครับ ต่อมานะครับ เอ่อเราไปดูตรงข่าวสารนะครับ เรามาดูอัปเดต Notepad กันก่อนนะครับ เรามา พรีวิว แพทกันก่อน อ่ะ นี่นะครับ วันนี้ที่ผมทำคลิปนะครับ เป็นวันที่ สิบแปด นะครับ เป็นเวลา สี่โมงกว่าๆนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงยี่สิบสองนาที แต่ว่า จากที่เขาเลื่อนมาหนึ่งรอบนะครับ แต่ตอนนี้เขา เขา เขาอัปเดตให้แล้วนะ โอเค เรามาดูคร่าวๆนะครับ การอัปเดตนี่ยาวมากเลยผมขอไปไวๆเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราไป Happy Gacha Day นะครับ หนึ่งตู้การันตีนะ โอเค ต่อมานะครับ อืม ก็เพิ่ม quest epic นะครับของ Bloody นะ ก็คือทำให้ตัว Bloody เนี่ย ซึ่งเป็น เอส อาร์ นะครับ ก็จะกลายเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ นี่นะครับ หน้าตาของ เอส เอส อาร์ Bloody ก็เป็นประมาณนี้นะ แวมไพร์อมตะ Bloody นะ ก็หล่อขึ้นเยอะนะครับ อ่า อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับของแท็บนี้นะครับ เพิ่ม hero ใหม่นะครับ เอส เอส อาร์ ธาตุแสงประเภทโจมตีนะ นักล่าแห่งที่ราบโมโมะนะครับ จะเป็นน้องชนคนป่า คนป่านะครับ ขี่หมาป่านะครับ เอ่อ แนวออกน่ารักหน่อยแต่ว่าเก่ง มาดูอ่าน skill คร่าวๆเก่งนะ แกร่งมากโมโมะเนี่ย เอ่อ เอส เอส อาร์ ธาตุมืดนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ แมงมุมราชินีอารักเนียนะ ตัวนี้จะออกแนวเซ็กซี่หน่อยนะครับ แล้วก็ดูผมดูตัว ตัวโมเดลของตัวเกมจริงแล้วก็ตรงปกเนี่ยใช้ได้ครับ ในส่วนของอารักเนียเนี่ยไม่ใช่ตู้ ตู้สุ่มนะ จะเป็นตัว dungeon เก็บวิญญาณนะครับ เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ อารักเนีย ก็ลองไปลุยกันได้นะครับ ส่วนต่อมาก็คือ costume ใหม่นะครับ อีกสามแบบ ตัวที่หนึ่งนะครับ เอ่อ ปลาดุกนะครับ หรือว่าตัวมาดุกของเรานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นทหารรับจ้างสุดแกร่งมาดุกแล้วนะครับ ด้วยการมาดุกเนี่ยจะเปลี่ยน costume ได้โดยการเติมนะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต่อหนึ่งตัวหนึ่งชุดนะครับ เป็นชุดที่ เอ่อ หกเก้าเก้า นะครับ พูดยอดง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ costume ทั่วไปนะครับ ซื้อได้โดยการใช้เพชรนะครับ เอ่อ มากาเลต้านะครับ ในส่วนของมาดุกอ่ะ ขอย้อนไปนิดนึง ส่วนของ costume หกเก้าเก้า นะครับ จะใส่แล้วเปลี่ยนแปลง skill ให้ดีขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่เพราะ ไม่ใช่เพิ่มเฉพาะสถานะนะ แต่ในส่วนของ costume ทั่วไปเนี่ยจะใส่แล้วเพิ่มแต่สถานะนะครับไม่เพิ่มไม่เปลี่ยน skill นะครับ ก็เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มั้งต้องเข้าไปดูกันอีกทีนะครับผมไม่ค่อยได้ซื้อ costume เท่าไหร่ ต่อมานะครับ costume อีกอันหนึ่งนะครับ แกรนด์ยุคเฮนริกนะครับก็เปลี่ยนเป็น costume ก็เป็น ก็ถือ ก็หล่อขึ้นนะครับเพราะว่าชุดที่แล้วเป็นนักมายากลนะครับอันนี้ก็เหมือนกับแบบ ก็นักมายากลแหละแต่ว่า ดูชุด แพงขึ้นดูแพงขึ้นอีกหน่อยนะครับ โอเคต่อมานะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เจ๋งคือปรับสมดุล hero นะครับ เดเมียนนะครับหรือว่าตัวล็อกแมนของเราเนี่ยเองนะครับ เอ่อ ในการปรับเขาก็เขียนไว้ในนี้หมดแล้วนะครับผมพูดคร่าวๆไปก็คือเดเมียนเก่งขึ้นนะครับเอาง่ายๆเรามานั่งอ่านนะครับตัวเนี้ยเปลี่ยน skill นะครับไม่ใช่ผมไม่ Review นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกาชากันนะครับ ในส่วนของพวกเนี้ย เรามาอ่านกันเองได้อยู่แล้วเนาะ ต่อมาก็ปรับ skill มาดุกอีกนะครับก่อนจะใส่ costume เขาปรับให้ก่อนอีกหนึ่งขั้นนะ คนที่ได้มีมาดุกตัวเก่าอยู่แล้วไม่ใส่ costume ก็ คือมาดุกก็เก่งขึ้นนะครับสรุปคือเขาไม่ปรับไม่ใช่ nerf นะครับเขาปรับให้เก่งขึ้นทุก skill เลยนะ เท่าที่ผมอ่านดูคร่าวๆแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับแอชลีย์ก็ปรับนะครับให้เก่งมากขึ้นนี่ก็เก่งนะแกร่งมากขึ้น ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเรามาดูต่อไป ปรับสมดุลนะครับ dungeon เก็บวิญญาณให้ง่ายลงนะครับ ง่ายขึ้นหรือง่ายลงนี่แหละ <laughs> ก็ปรับทุกดันเลยนะครับไปกันยาวๆปรับทุกดันนะครับ ผมนั่งอ่านหมดแล้วล่ะแต่คือคร่าวๆก็คือปรับหมดให้ง่ายขึ้นนะครับ เหมือนจะเอาใจผู้เล่นใหม่นิดนึงนะครับว่าจะได้แบบเคลียร์กันได้ง่ายๆนะ ต่อมานะครับก็ปรับตรง มีฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มนะครับตอนจะอัปเกรด ทั้งหมดนะครับเพิ่มเก็บวิญญาณนะครับเนี่ยนิดหน่อยนะครับปรับนิดหน่อยเขาแจ้งหมดเลย แล้วก็ ตอนจะลงดันเขาก็ปรับเพิ่มนะครับว่าจะมี hero ที่แนะนำเนี่ยมีตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยสามสี่ตัวเนี้ยแนะนำนะนะควรใช้นะประมาณนี้นะครับ ในเมืองนะครับน้ำตกเทพธิดานะครับในส่วนนี้ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับก็คือไอ้น้ำตกเทพธิดาเนี่ย เรา คือใช้เหรียญทองนะครับในการเรียก hero ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเพิ่มเลเวลขึ้นนะครับ ใครที่ชอบสุ่มกาชาอีกแบบหนึ่งก็ไปอัปเกรดได้นะครับเนี่ย เขาจะเพิ่มเป็นเพิ่ม rate ขึ้นอีก นิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้จะเยอะหรอกนะ <laughs> เอ่อต่อมานะครับเพิ่มฟังก์ชันอัตโนมัตินะครับใน Dungeon Guild ถ้าคนที่เล่นอยู่ตลอดก็จะรู้นะครับว่า Dungeon Guild ลงได้สามรอบใช่ไหมแล้วเราจะต้องคอยกด วนซ้ำนะครับแต่ครั้งเนี้ย อัตโนมัติแล้วนะครับมีเพิ่มแล้วนะครับสามรอบนะ แล้วก็ปรับปรุงการจับคู่นะครับในสงครามกิลด์นี่เขาไม่แจ้งว่าปรับปรุงอะไรเนาะแล้วก็ปรับปรุงการพัฒนาคู่มือนะครับก็คือไอ้ไกด์ในการเริ่มต้นนะครับ ไกด์การต่อสู้นะครับบทแนะนำอะไรเนี่ยเขาจะเปลี่ยนนิดหน่อยเขาเขียนไว้ในนี้หมดแล้วนะ ต่อมานะครับ อีกอันนึง อ่ะค้างนะครับ อีกอันนึง อีกอันนึง อีกนิดเดียวนะครับ เอ่อ ปรับปรุงเวลาเราแพ้นะครับ เขาจะแนะนำนะครับ มีส่วนแนะนำตรงนี้เพิ่มขึ้นนะอ่ะควรไปอัปเกรดระดับนะ ควรอัปเกรด skill นะนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลง ยู ไอ นะครับ ตรงหน้า เอ่อ หน้าดันนะครับ บางส่วน นี่นะครับ before after ก็คือ เนี่ย เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นตรงนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไร เขาแจ้งละเอียด ละเอียดจนเกินไปด้วยซ้ำเนี่ย แล้วก็การแนะนำนะครับ เวลาถ้าเราลง dungeon เก็บวิญญาณ อย่างเราลงดันไทโอ เราลงไม่ไหว อ่า ตัวเนี้ยก่อนจะลงเขาจะแจ้งว่า เฮ้ย มี hero นะ ที่คุณเลเวลต่ำกว่าเนี่ย คุณไป level up ไหมนะครับ ก่อนนะ หลังจากนี้จะมีแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่เปลืองจี้กันนะ แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้ก็ปรับอีกนิดหน่อยนะครับ จาก จากเดิมนะครับ ตรงเมนูอ่ะ มันจะอยู่ตรงเนี้ย เขาก็เปลี่ยนเมนูไว้ตรงเนี้ยนะ คร่าวๆนะครับ ก็แจ้งหมดจริงๆอ่ะ ละเอียดนะ ทีมงานทำดีมากครับ แล้วก็ในส่วนของ hero ต้องห้ามนะครับ ก็เปลี่ยนจากคำเนี้ยเป็นใหม่ hero คาดโทษนั่นจะรวมถึง costume ทั้งหมดนะครับ แจ้งให้นะ จะได้ไม่มีคนไปว่าเขาไม่แจ้งนะครับ รวมถึง costume ด้วยนะ ต่อมาก็เพิ่มสินค้าในราคาคริสตัลนะครับ ก็เพิ่มเป็นตั๋วเลือกเหรียญตานะครับ ห้าสิบ อันใช้ ยี่สิบ เพชรซื้อนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะ อ่า สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ปรับปรุงแก้ไขบั๊กเกมหลุดเนาะ เกมโจมตีอะไรเนี่ย เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แก้ไขบั๊กเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะนะครับ ซี เอ็ม มินา นะ โอเค เรามา ต่อมานะครับ เรามา Happy Gacha Day กันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ โอเค ตู้นี้นะครับ คือตอนนี้ผมมีอยู่ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ผมแจ้งอีกทีนึง เกมนี้เขายังมีการันตีนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดครบ สองพัน เพชรในหนึ่งตู้ เขาจะแจกตัวตัวใหม่เลยนะครับ ในตู้นี้ก็คือโมโมะนะ ตู้ต่อมานี่คือเป็นตู้ธรรมดานะครับ เอ่อ มีเวลา สิบสอง ก็ สิบสองวัน
ティルティル、お腹すいたか？
นี่นะครับ อ่ะ
少し我慢してくれ。
โดยสรุปรวมนะครับก็จะได้ของตามเนี้ย
すぐ肉を取ってくるからな。
แล้วสุดท้ายก็จะได้โมโมะนะครับ ถ้าคุณ เอ่อ ดวงไม่ดีสุดๆนะครับ ก็ออกการันตี โอ้โหสวยอ่ะ มีหมาตัวใหญ่ๆอยู่ข้างๆด้วยนะครับ skill เทพจริงๆนะครับ สายโจมตี มา อ่า ก่อนจะเปิดนะครับ ผมขอแจ้งก่อนนะครับ ถ้าเกิด
シンクレアやめなよ。
นะครับ ในตู้เนี้ย
俺たちは王国があるからこそ。
ในตู้เนี้ยจะมีโมโมะนะครับ เดเมียนนะ นิกซ์ มาดุก ทั้งสี่ตัวนี้นะครับ ดีทั้งหมดนะครับ ในแต่ละทางเลย เอาจริงๆนะตอนนี้เดเมียนก็ถูกปรับ มาดุกก็ถูกปรับแล้ว นิกซ์ก็เก่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องโมโมะออกปุ๊บ ผมจะหยุดเลยนะ แต่ถ้าไม่ออกผมจะเปิดจนครบการันตีนะครับ ถ้าออกผมหยุดเพราะทุกตัวผมมีอยู่แล้วเนาะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ
俺がヘルドレア王国を
อ่า
勝利に導いてみせる。
มันต้องเริ่มที่
何の考えも。
大したことではない。
โมโมะ
ティルティル、
โอเคนะครับ
お腹すいたか？
ชุดที่หนึ่ง
少し我慢してく
ไป
すぐにこ
เริ่ม โอ้ ไม่ได้ครับ
我々を守ってくれるはずです。
เอสอาร์ นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ผมได้ เอส อาร์ ล้วนนะครับ ไม่ออกนะครับ เอส อาร์ ไม่ออก ถ้าออกนะครับ มันจะเป็นหมุนไปทางซ้ายนะครับ ไป สาม สอง หนึ่ง กด หนึ่งกอง ซ้าย ออกแล้ว เอาชุดที่สองเนี่ย ผมจะได้เก็บเพชรไว้
お空に
โอ้ย
いっぱい生靴を投げたら絶対可愛いよね。
ยูเนียนะครับ หลุดเลท หลุดเลท เอ้า อือ ตู้นี้นะครับ ได้ เอส อาร์ มาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือยูเนียนะครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับ ผมจะจบที่การันตีไหมเนี่ย กด สาธุ สาธุ โอ้หมุนซ้ายอีกแล้วครับ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอามา มา มา โมโม่มาเลย อุ้ย
した体に凛とした精神が宿る。
มาดุกนะครับ โอ้โห อ่ะ อืม ตู้ที่สามนะครับ ผมได้ครั้งที่สามนะครับ ผมได้มาดุกมาหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปนะครับ ครั้งที่สี่ ซ้าย หมุน โอ้ หมุนขวา
かかってこい。極めた拳というものを見せてやろう。
โอ้ ไม่ออกครับผม อ่า ครั้งที่ห้าครับผม รู้สึกว่าผมจะการันตีนะ อ่ะ ซ้าย ซ้าย ซ้ายแล้วครับผม ครั้งที่ห้านะครับ ครั้งที่ห้า
どうせ大人なんか嘘つきばかりだ。
หลุดเลทมาสองตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเจนัสนะครับ
全部わかってるんだから。
โอ้ ไม่ออกครับ ออกมาเจนัสตัวเดียวนะครับ ต่อ หก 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 หกหรือเปล่า งงแล้วครับ กดตรงกลาง อื้อ โอ้โห เอส อาร์ ครับผม อืม
ありがとう。
โรเลยเหรอ
あたいがあんたの意志を継いで。
จบการันตีแน่ผม ไป แต่การันตีก็คุ้มนะ คุ้ม โอ้โห แต่ผมก็อยากได้การันตีอะ โอ้ ออกมาแล้ว
私の剣は
โอลิฟ
君だけのため。
เฮ้ หมดกำลังใจแล้วครับตอนนี้ อืม เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปเปิด การันตีด้วยกัน ไป ออกก่อนการันตีสักหน่อยก็ดีนะจ๊ะ โอ้
お金さえあれば、貴族でなくとも貴族のように暮らせるんですって。
แคโรไลนาครับ S R S R ล้วนนะครับ ตอนนี้ผมต้องเปิดอีก อีกเยอะเลย อีก อ่ะ อีกสามครั้ง อีกสองครั้ง นะผมเมื่อกี้ผมมีนะครับ แต่เนี่ยเขาแจ้งสาม อ่ะ ผมจะต้องเหลือสองร้อยเพชรไง แต่ว่าผมมีสองร้อยซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายแล้วครับ เหลือให้ผมสักหน่อยนึงแล้วออกมาที่ออกมาออกมาออกมาแล้วครับผม
お腹空いてた。
โอ้โห
少し我慢しててね。すぐにコートってくるからね。
สรุปนี้ผมประหยัดไปสองร้อยเพชรเองนะ แต่ถ้าผมเปิดอีกรอบผมจะได้โมโมอีกตัวหนึ่ง ดู ดูเขาทำกับผมนะครับ อ่ะ เรามาดูกันก่อน ผมได้กี่ตัวในตัวนี้นะครับ ไป โอ้ ตัวเดียว เปิดอีกแค่ครั้งเดียวนะครับ ผมจะได้โมโมอีกหนึ่งตัว คุณดูดิ เนี่ย คือถ้าผมหยุดอ่ะ ผมจะอดได้โมโมอีกตัวหนึ่งไง เอาไป up skill ใช่ไหม แต่ถ้าผมเปิดผมจะได้อีกตัวหนึ่ง ผมเปิดเลยดีกว่าเนาะ เผื่อ แล้วให้มันจบๆไป ให้มันครบการันตีอีกรอบนะครับ ไป มันเหมือนจะประหยัดอะแต่เราไม่ได้ประหยัดละนะ อ่ะ มาดู อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอ้มาดุ
大したことではない。
ฮือ
自分のやるべきこと。
โอ้ อ่ะ แล้วก็ได้อ่าได้ตั๋วเลือกนะครับ ได้ตั๋วเอ่อเขาเรียกว่าตั๋วการันตีนะครับ ถ้าเปิดครบ สองพัน เพชรนะครับในตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกได้มาหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกัน แล้วตัวสุดท้ายที่ผมตัดสินใจเปิดอะผมได้มาดุ๊กหนึ่งตัวกับ เอ่อ ตัวนี้ชื่ออะไร เอ่อ เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้แล้วงงแล้ว <laughs> นิกซ์นะครับ อีกหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ ตัวตัวสุดท้ายก็ถือว่าคุ้ม คุ้ม เนาะ โอเค นะครับ เรามาดูรางวัลที่ให้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ใบสุ่ม เอส อาร์ เอส อาร์ มาหนึ่งใบนะครับ จากการเปิดครบเนาะ แล้วก็ ก็พวกนี้แหละในที่พวกพวกที่เป็นรางวัลตั๋วหมุนดูเหรียญนะครับ ก็จะได้ใบใบสุ่มหนึ่งอัน แล้วก็ได้น้องโมโม่หนึ่งอันนะครับ โอเค ผมสุ่มก่อนแล้วกัน อ๋อ ใบเลือกเลยนี่หว่า โอเค จากการเปิดนะครับ เป็นเลือกได้สามตัวนะครับ ในตู้ยกเว้นโมโม่นะ เอ่อ เดี๋ยวผมค่อยเลือกนะครับ สรุปส่งท้ายผมรับโมโม่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปในคลิปนี้ก็ผมจบไปที่การันตีนะครับ สองพัน เพชร แล้วได้โมโม่มาสองตัวนะครับ แล้วก็ ก็ได้ได้ทุกตัวในตู้แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในคลิปนี้ สองพัน เพชร และโมโม่เป็นตัวที่ดีนะครับ ยังไงถ้าใครที่ ยังเล่นอยู่นะครับ ก็ เจอกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอจบก่อนแล้วกัน ก็เหนื่อยนะครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม